อ่าแรงบันดาลใจที่ลุงได้มาทำแปลงมาทำเกษตรอะค่ะได้แรงบันดาลใจจากใครอย่างไรบ้างคะ
เอ่อ การที่เราเราได้แรงบันดาลใจจากใครอย่างไรนั้น เอ่ออันดับแรกก็คือเนื่องจากเราไม่ใช่คนพื้นถิ่น เอ่อเราย้ายมาจากยะลาแล้วก็มาเป็นสมาชิกนิคมสหกรณ์ที่นี่เอ่อปรากฏว่าที่นี่อ่ะเอ่อเดิมน่ะมันเป็นสภาพดินทรายไม่เหมาะแก่การปลูกพืชใดๆทั้งสิ้น แล้วชุมชนก็อยู่ในสภาพที่เห็นแก่ตัวต่างคนต่างอยู่ไม่พึ่งพาซึ่งกันและกัน เอ่อ มันมีช่วงหนึ่งที่ศูนย์พิกุลทองได้จัดงาน งานเยี่ยมชมศูนย์ ศูนย์พิกุลทองก็ เลยได้เข้าไปร่วม ดูศึกษาดูงาน ศูนย์พิกุลทอง แล้วเดินไปพบ โครงการหนึ่งที่เขาบอกว่าโครงการปลูกพืชในภาชนะ ก็เลยมาเห็นว่าเออ ไอเรามันไม่ต้องไปใช้ดินเดิมอยู่แล้วน่าจะคิดหา จากจุดนั้นเนี่ยที่เรามาประยุกต์ใช้ ให้มันมีมูลค่าและก็ให้มันเอ่อเป็นรูปเป็นร่างจริงๆเพราะว่าจุดอื่นเราเราเอามาไม่ได้แต่ถ้าตรงนั้นน่ะที่ศูนย์พิกุลทองเนี่ยเขาจะมีแผนก เกษตรที่ปลูกพืชโดยใช้ภาชนะเป็นตัวตั้ง ก็ทำให้เราได้คิดไอเดียแล้วก็ได้นำมาปฏิบัติ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มประยุกต์ใช้จากการเรียนรู้จากศูนย์พิกุลทองมา ก็ทำมาเรื่อยๆพลิกแพลงมาเรื่อยทุกมิติทำมา แต่ที่ยั่งยืนมากที่สุดก็คือตัวที่เรายืนและเราอยู่ตรงนี้ เอ่ออันนี้ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็แสดงว่าอันนี้ไม่เคยไม่เคยทิ้งและก็ไม่เคยรกร้างไม่เคยว่างเปล่าสามารถใช้ประโยชน์ได้ตลอดยี่สิบสี่
แล้วลุงนั้นมีอุปสรรคกว่าลุงกว่าลุงจะได้เปิดแปลงแบบนี้อะค่ะได้สำเร็จคือลุงเจออุปสรรคอะไรมาบ้างคะมันหนักไหมหรือเปล่า
เอ่อ อุปสรรคนี้เยอะมากเนื่องจากสภาพดินทรายไม่เหมาะสมแก่การปลูกพืชสมัยใหม่เอ่อปลูกได้ก็คือแตงโมตามฤดูกาลปรากฏว่าการเกษตรที่จะให้เกิดความมั่งคั่งยั่งยืนหรือจะตามรอยพ่อที่ทำให้เราเดินสายกลางได้อันดับแรกก็คือต้องมีน้ำ ปรากฏว่าแหล่งน้ำที่นี่เป็นแหล่งน้ำที่ไม่เหมาะแก่การเกษตรสมัยใหม่ เขาเรียกว่าน้ำมีคุณค่าเป็นกรดอย่างรุนแรง เป็นกรดเป็นด่างอย่างรุนแรงทีเนี้ยด้วยความที่ว่าอันดับแรกก็คือขุดบ่อ เอ่อขุดบ่อแต่ ขุดบ่อแรกพอถึงเดือนมีนาคมน้ำแห้งเมษายนน้ำแห้ง ปรากฏว่าเอ่อพืชกำลังเจริญเติบโต ไม่มีน้ำลด อุปสรรคมหาศาลมากนั่งคิดพิจารณาแล้วว่า เราจะต้องเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศ ตรงนี้ให้ได้ก็ปรากฏว่า เราต้องศึกษาภูมิประเทศของเราให้แท้จริง ก็ปรากฏว่าพบว่าแหล่งน้ำที่จริงแล้วไม่ใช่อยู่ที่แหล่งที่เราขุด มันถัดห่างมา สามสิบ เมตร ปรากฏว่าเรามายืนชี้จุดนี้แล้วก็ขุดจุดนี้ ปรากฏว่าใช้ตั้งแต่ ปีห้าสามจนถึงทุกวันนี้ ไม่เคยแห้งไม่เคยเสื่อมสภาพ ก็แสดงว่า เรื่องเรื่องพื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก บริบทชุมชนนั้นสำคัญ ก็ถึงได้ทำการเกษตรต่อเนื่อง อุปสรรคเรื่องน้ำนี่เป็นปัญหามหาศาลมาก เพราะทำให้เราปลูกพืชไม่ได้ตลอดทั้งปี ถ้าปลูกพืชไม่ได้ตลอดทั้งปี รายได้ต่อวันเราจะลดลงทันที เพราะว่าที่มีอยู่ก็คือพืชเป็นรายปี เช่นปาล์มน้ำมัน แต่พืชรายวันอย่างสินค้าตัวนี้เราไม่ทำไม่ได้ตลอด ก็เลยคิดแล้วคิดอีกว่าจะทำอย่างไรถึงจะมีแหล่งน้ำ ด้วยความที่เขาเรียกว่าทักษะเราเคยอยู่ในสภาพ แน่นแค้นและและก็พยายามดึงบริบทพื้นที่ให้ได้ ปรากฏว่าไปพบแหล่งน้ำเอ่อแล้วก็ขุด ปรากฏว่า จากปีห้าสี่มาเราสามารถ ปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี ไม่ได้กระทบกระเทือน เพราะว่าเนื่องจากอะไรเอ่อพืชเนี่ยมันมีอยู่สองมีอยู่สามอย่าง ถ้าเราจะปลูกหนึ่งถ้าฤดูกาลให้ปลูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้านอกฤดูกาลให้ปลูก เจ็ดสิบ ถ้าเป็นฤดูฝนให้ปลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงตลาดมีมูลค่าของมันเอง ถ้าเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฤดูกาลที่ชุมชนและบริบทเขาปลูกกันเอง เราไม่ต้องไปปลูกแข่ง เราก็ควรจะสร้างมูลค่าอย่างอื่นแทน นี่คือหลักของมันจริงๆ
อืมแล้วกว่าจะได้โด่งดังมาแบบนี้ลุงมีวิธีการไป อ่าเผยแพร่ยังไงไปให้เขามา เขาแบบดึงดูดความสนใจจากเขาอะ
ก็ส่วนหนึ่งเราก็มีโซเชียลที่ว่ามี ไลน์ มีเฟซ แล้วก็ มีเขาเรียกว่ากลุ่มนักศึกษาหรือนักเรียนต่างๆ คณะครูต่างๆ ที่เข้ามาทำการศึกษาแล้วก็ไปเผยแพร่ตามสถานที่ศึกษา เช่นตอนนี้ ตอนนี้นี่ก็จะเปิดคอร์สสอนอยู่ที่วทช นราธิวาส เอ่อ แต่เดิมนั้นเราก็ไม่เคยทำกิจกรรมด้านการศึกษา แต่ตอนนี้เราได้เราได้สร้างใหม่แล้วว่า การเกษตรแบบนี้เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนขณะที่เรียนอยู่ ตอนนี้ก็ได้เริ่มทำกิจกรรมสามอย่างคือหนึ่ง สร้างโรงเรือน สอง ปลูกเมลอน สาม ปลูกมะเขือเทศ สี่ ปลูกแก้วมังกรโดยวิธีใหม่ล่าสุดใน รู้สึกว่าจะเป็นหนึ่งในประเทศไทย คาดว่าอีกไม่นาน วิชาเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่โด่งดังให้กับคนนราหรือคนที่อื่นมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราคิดจากผู้ที่มีประสบการณ์ ไม่ได้คิดจากทางวิชาการลงมาหา ปรากฏว่า ในอีก วันที่วันที่สิบหกจะมีนักศึกษามา ฝึกงาน มาฝึกงานที่นี่ แล้วเราจะให้ฝึกโรงเรือน ฝึกเพาะเมล็ด ฝึกการทำปุ๋ยทุกอย่างเราจะให้แก่เด็กเพื่อเอาความรู้เหล่านี้ไปใช้ แล้วยังไม่พอยังมีพ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องตามมา เพื่อมาดูว่าวิชาเหล่านี้มันมีจริง แล้วมันทำได้จริงไหม นี่คือผลสำเร็จเห็นแล้วว่าพ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องตามมาดู อยากให้มันเป็นแบบนี้ เพราะทำอะไรก็ตาม ถ้าเราทำแล้วมีคนอื่น เขาดูแล้วเขาเห็นภาพ แล้วเขาชักจูงกันมา นี่เราไม่ต้องลงทุนโฆษณา มันได้โดยอัตโนมัติ
อืมแล้วอยากจะฝากเด็กรุ่นใหม่ว่ายังไงบ้างอยากอยากให้ยังไงชักจูงชักจูงเขามาสนใจด้านนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองไปด้วยมีลุงมีแนวคิดยังไงคะอยากจะชักจูงเขามา
ก็ไอ้เรื่องคนรุ่นใหม่หรือเขาเรียกว่าทายาทเกษตร หรือจะเรียกเขาเรียกว่าต้นต้นกล้าเกษตร แต่เขาภาษาอังกฤษเขาเรียกสตาร์ทอัพ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า เอ่อสตาร์ทอัพเนี่ยเอ่อตัวนี้เนี่ยนะที่จริงแล้วอ่ะโดยพื้นฐานเอ่อนักเรียนนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไป เรื่องการเกษตรรายละเอียดนี้ทุกคนไม่รู้ถ้าไม่มีผู้ที่รู้ที่แท้จริง เอ่ออยากตอนนี้นะไม่ใช่อยาก คือทำทุกอย่างสอนทุกอย่างด้วยความประณีตและ โดยละมุนละไมทำให้เห็นไม่ใช่ไปสั่งเด็ก เอ่ออย่างอย่างอย่างเช่นการการปลูกมะเขือเทศที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับเอ่อ เอ่อโรงเรือนเนี่ยเราไม่ได้ไป ไปทำเองให้เขาปลูก แล้วให้เขาดูว่าข้อที่หนึ่งข้อที่สองอายุเอ่อมันต่อยอดกันกี่ชั่วโมงกี่เวลาแล้วกี่ข้อมันถึงได้ดอกอันนี้เราทำให้กับนักศึกษาวทชเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างจะ ติดใจแล้วก็คนรุ่นใหม่ก็สนใจเพราะว่ามันเป็นการใช้พื้นที่ที่ที่รวดเร็วและและพัฒนา เพราะเนื่องจากตอนนี้นะ บริบทของแต่ละพื้นที่ จะเห็นได้ว่ามีมีคนรุ่นใหม่เริ่มเข้ามาตั้งแต่โควิดเนี่ย เช่น คนไปทำงานนอกพื้นที่คนรุ่นใหม่ไปทำงานนอกพื้นที่แล้วแล้วถูกลงเอ่อถูกกิจการปิดไปแล้วก็มาหาลุงลุงก็จะสอนวิธีการเพาะ วิธีการผสมวัสดุวิธีการขั้นตอนการทำเอ่อ วัดเขาเรียก วัสดุที่พร้อมที่จะปลูกจัดการอย่างไรตอนนี้เยอะมากนะเยอะมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าถูกส่งถูกแนวทางจริงๆเขาจะมีมูลค่าของเขาเช่นเนื่องจากอะไรฮะเขามีโซเชียลมีเดียเขาทำนิดเดียวเขาแพร่เผยแพร่ไป เอ่อพรรคพวกและสมาชิกเขาแก้ไปเร็วมาก ไม่เหมือนกับคนอายุหกสิบ พอจับโทรศัพท์ได้แต่โทรศัพท์แต่ไม่สามารถเก็บภาพและสื่อสารต่อคนรุ่นเดียวกันได้ปรากฏว่าปิดตันตัวเองแต่คนรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าเขาทำการเกษตรสำเร็จหนึ่งอย่างเช่นตอนนี้มีชุมชนยะกังเอ่อ ไปทำงานแล้วโรงงานปิดเออเออโรงแรมปิดกิจการแล้วก็กลับบ้านมาตอนนี้เนี่ยปลูกผักสลัดขายแล้ว แล้วก็เปิดร้านเล็กๆเพื่อทำกิจกรรมแสดงว่า คนรุ่นใหม่ไม่มองแค่เกษตรพื้นฐานทั่วไปมองเกษตรที่มันสร้างมูลค่าให้เร็ว ไม่ได้เป็นการเสียหายเลยเพียงแต่ให้เขาได้เห็นจากต้นแบบที่แท้จริงเพราะที่ผ่านมาเกษตรที่มีในต้นแบบจริงๆเนี่ย มันมีน้อยมาก มันมีน้อยมากเพราะมีน้อยยังไงฮะมีน้อยหนึ่งเป็นนักเกษตรล้วงกระเป๋า พูดเป็นแต่ทำไม่เป็น นี่คือปัญหาหนึ่งที่ว่าผู้ ผู้ต้นแบบน่ะมันน้อยมากที่จริงนะเด็กคนรุ่นใหม่เขาจะเข้ามาเยอะแล้วจะสังเกตยังไงฮะ สังเกตว่า ลุงสร้างโรงเรือนให้กับวททสร้างกันทำกัน ตอนสร้างโครงเหล็กอยู่นั้นไม่มีใครถามว่า ลุงเนี่ยปลูกกี่วันหนึ่งที่ได้รับผล ตอนโน้นน่ะมั่วกันอยู่ เห็นไหมคนรุ่นใหม่ถามว่าลุงถ้าทำที่บ้านราคาเท่าไหร่ นี่แหละนี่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 เป็นคำถามที่ดีมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ย้อนกลับไปว่ามันจะต้องมีต้นแบบที่ถูกต้องไม่ใช่ต้นแบบล้วงกระเป๋า วางค่าวางฟอร์มปรากฏว่าคนรับต่อกันรับไปแล้วก็ไปผิดผิดถูกถูกทำให้ไม่ไม่เขาเรียกไม่สามารถดำรงชีพเขาได้เขาก็เปลี่ยน ฉะนั้นถึง คนรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าได้เห็นต้นแบบที่ดีแล้วผู้ตามต้องตามที่ดี จากนั้นเขาก็จะไปพัฒนาตนเองและครอบครัวและก็ประเทศชาติเพราะสิ่งแรกก็คือหลักปรัชญาพระองค์ท่านทำจาก ศูนย์ไปหาสิบไม่เสียหายเหมือนกับ แนวทางที่องค์กร รัฐทำบางอย่างเช่น ทำแล้วจะต้องขายต่างประเทศปรากฏว่ายังไม่ทันได้ไปไหนที่จะไปไกลซะแล้วแต่หลักการของพระองค์ท่านคือค่อยเป็นค่อยไปปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้า เยาวชนหรือคนรุ่นใหม่เข้ามาลุงจะพยายามผลักดันตรงที่ว่า มีพื้นที่กี่ตารางเมตรจะไม่ถามเป็นไร่เหมือนคนสมัยก่อน สมัยก่อนจะพูดบอกว่ามีที่ดินกี่ไร่ปรากฏว่าไปไม่ได้ เอ่อถ้าไปถามว่าที่ดินมีกี่ไร่แบบนี้มันมันจะมีความเสียหาย แต่ถ้าเรา ถ้าเราทำแบบว่ามีที่กี่เมตรก็สามารถสร้างประโยชน์และสร้างมูลค่าเพราะเกษตรยุคใหม่มันมีทั้งเกษตรเคลื่อนที่ก็คือเกษตรที่ที่เขาเรียกอะไร packing และส่งต่อ เพราะพวกนี้จะเพิ่มมูลค่าโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเกษตรอยู่ติดที่ก็คือเกษตรแบบนี้ แต่ถ้าเกษตรเพิ่มมูลค่าก็คือ เอ่อตัวนี้ ตัวนี้คือ baby carrot อ่า baby carrot เห็นไหมเหมือนเหมือนผักชีเนี่ยถ้าถ้าถ้านักศึกษาหรือว่าเยาวชนที่ทำเกษตรตัวนี้นะมีเท่าไหร่ไม่พอ เพราะว่าอะไรมันเป็นหมวดสุขภาพ ฉะนั้นถึงอยากจะส่งต่อเพราะว่ายังไม่สิ้นสุดแค่นี้ถ้าอีกสักพักหนึ่งหรืออีกหนึ่งปีเนี่ยลูกจะเห็นเลยว่าลุงพยายามคิดแนวทางเพื่อเอา เอาเยาวชนเป็นตัวตั้งจะไม่เอาคนรุ่นเก่าแล้วเพราะคนรุ่นเก่าใช้ตัวนี้ไปไม่ทันเขาและปรากฏว่าเราส่งต่อไปที่ดีขายก็ไม่เป็น นี่คือปัญหาคนรุ่นเก่าแต่คนรุ่นใหม่เขาจะมีวัยของเขาแล้วมันจะสามารถสร้างมูลค่าสร้างรายได้เร็วกว่าแน่นอนเลยเรื่องนี้แต่ขอให้อย่างน้อยคือสิ่งแรกที่อยากฝากไปก็คือ องค์กรภาครัฐต่างๆที่รวมเยาวชนได้ควรจะหาผู้รู้ผู้ศึกษาผู้ที่ดีมีความสามารถเฉพาะด้านไปแนะนำไปส่งเสริมเขาแล้วท้าให้เขาทำตาม ไม่เกินหนึ่งปีฮะจะได้เกษตรรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพเพราะว่าทุกอย่างจะต้องให้เขาคุกคีถ้าเขาไม่คุกคีนะเขาก็จะไม่เกิดความรู้ถ้าจะบอกว่า เช้ามานอน เย็นมาเที่ยวตราบใดก็ตาม หลักปรัชญาของท่านก็จะหยุดอยู่แค่นี้จะไม่มีใครสานต่อต่อไปข้างหน้า
อืมแล้วได้ยินมาว่าลุงนั้นไปให้ความรู้กับอ่าคนในชุมชนทำไมลุงถึงไม่เก็บเป็นความรู้ของตัวเองคนเดียวทำไมถึงไปให้ความรู้ให้เกิดประโยชน์ส่วนรวมแบบนี้
อันดับแรกก็คือว่าบริบทของชุมชนของเราเนี่ย มีสภาพที่เขาเรียกว่าแลนแค้น มีปาล์มปาล์มก็ราคาถูก เลี้ยงวัววัวก็ไม่มีหญ้ากิน ปลูกอะไรก็ปลูกไม่ได้เพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันเพ่นพ่านไปทั้งหมด ทีนี้เมื่อเราทำโครงการกับผู้ใหญ่บ้าน ในฐานในสถานะที่ว่า ทำอย่างไรที่จะให้ชุมชนมีที่ทำ ปลูกพืชผักกินไม่ได้ปลูกเพื่อขายก่อนปลูกเพื่อผักเลี้ยงชีพเลยปรากฏว่า แนวคิดนี้ มันหนึ่งคือ ผู้ผู้ที่ทำส่วนมากแล้วก็จะมองเห็นแก่ตัวเป็นตัวตั้งแต่ของลุงมันไม่ใช่เพราะว่าถ้าลุงเดินอยู่คนเดียว ลุงเดินอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะมันต้องเดินร่วมกัน เห็นคำหนึ่งไหมที่คำสมัยใหม่ว่าเขาบอกว่าเอ่อเอ่อ ไอ้อะไร คนไทยไม่ทิ้งกันไว้ข้างหลังเนี่ยนี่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 เนี่ยลุงนี่แหละเป็นคนผมลุงพูดมานานแล้วบอกว่าเราไม่ทิ้งกันไว้ข้างหลังเพราะว่าอะไรเพราะเราจะต้องอยู่ในชุมชน ชุมชนนั้นถึงแม้จะต่างศาสนิกหรือวัฒนธรรมแต่เราก็จะต้องเอามาร่วมกันในฐานะในด้านการดำรงชีพเพราะว่าที่ผ่านมาเราต้องเข้าใจว่าการดำรงชีพเนี่ยมันไม่เลือกสถานะ พุทธมุสลิมก็ทานและบริโภคหมด ทีนี้ถ้าเขาเอามาปลูกเอารวมกันมาปลูกผักปลูกตอนแรกเขาก็ไม่มีความรู้จริง ไอ้ผู้รู้ก็ต้องถ่ายทอด ให้ไป ให้จนถึงขนาดที่เขาเรียกว่าให้จนสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะว่าไทยฮะ เอ่อเพราะให้ ทำแนวทำทาง วางกรอบ จนมาตอนนี้ มามาสร้างนวัตกรรมโรงเรือนก็สร้างให้เนี่ยจะเห็นได้ว่าลุงพยายามจะอุปการะชุมชนเพื่อให้เขาได้คิดต่อเมื่อสักวันหนึ่งเขาเดินขาเขาเองแล้วเราก็ไม่ต้องมาพึ่งพาอะไรมากเราก็ได้มีหนทางอื่นคือหนึ่งไปช่วยที่อื่นอย่างเงี้ยเพราะอย่าลืมว่านะ การเป็นปราชญ์ชาวบ้านไม่ใช่ชื่อนำอย่างเดียวจะต้องเป็นผู้ปฏิบัติอย่างถูกต้องและเหมาะสมและต้องทำในสิ่งที่ ไม่รังเกียจชุมชนใดๆใครอยากต้องการความรู้ต้องให้เขาอย่างเหมาะสมแล้ววันนั้นน่ะชุมชนเขาเดินได้เองเราก็มีความภาคภูมิใจว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้สร้างสะสมความดีให้กับชุมชน มีพืชผักที่กินอย่างปลอดภัยมีอาชีพที่มั่นคง มีความเป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่เลือก ชนชั้นและวรรณะ ก็สิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่เป้าหมายหลักของทางราชการและก็ประเทศชาติคือเขาเรียกว่าพาหุวัฒนธรรมถ้าเราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสิ่งเหล่านั้นมันจะตามมาเยอะแยะไปทั้งหมด อันดับแรกก็คือหนึ่งคนที่มีความรู้ศาสตร์ใดก็ใส่ไปลงนั้นปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้มันจะได้มาซึ่ง บริบทชุมชนที่มีความแข็งแกร่งมีความทะเยอทะยานอยากคิดต่ออยากทำต่อเนี่ยปรากฏว่า คนในชุมชนก็จะได้สิ่งที่เขาเรียกว่า นวัตกรรมและแนวคิดใหม่ๆเข้ามาเสริมมาเติมเพื่อ เพื่อให้องค์กรของเรานั้นเติบโตและใหญ่ขึ้นไปข้างหน้า แล้วสิ่งและอันดับแรกก็คือ บริบทชุมชนจะต้องไม่แตกแยก เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญจังร่วมมือมีจิตใจเอื้ออารีอาทร จิตอาสาทุกอย่างต้องทำคู่ขนานกันไป ฉะนั้นในเรื่องบริบทชุมชนเนี่ยลุงเป็นผู้ให้แทบจะว่าหมดตัวหมดตัวหลายด้านหนึ่ง สายตา ก็เกือบบอด ตัวเอ่อเขาเรียกสายตาเกือบบอดเพราะอะไรเพราะเราไปเชื่อมเหล็กโดยไม่มีความรู้เรื่องการเชื่อม ก็เลยปรากฏว่าทำให้เราเอ่อพลาดเป็นเขาเรียกมันมีเกิดการ แพ้ควันมันเสร็จแล้วก็ทำให้สายตาเกือบบอดไปเนี่ยคือทุ่มเทเพื่อให้ชุมชนได้เกิดแนวคิดใหม่ขึ้นมาถ้าไม่ทำแบบนี้ชุมชนก็จะบอกว่า ไม่มีใครไม่มีใครเขามาทำแบบนี้หรอกเพราะว่าถ้าเขาไม่ทำแบบนี้ เขาไม่ทำเพราะว่าเขาไม่มีความรู้แต่ลุงพอมีลุงก็ทำให้ปรากฏว่าตอนนี้ทุกคนก็เริ่มมีลู่ทางเห็นไหมเมื่อกี้ที่เราเห็นบอกว่าคนโน้นขายคนนี้ปลูกไอ้นั้นไอ้นั้นแสดงว่าลุงสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนได้รับรู้ปันนี้วันนี้ที่ลุงเห็นเขายืนกันเนี่ย ทุกทีเขาจะไม่กล้ายืนต่อหน้าคน นะทุกทีเขาจะไม่ยืนต่อหน้าคนตอนนี้เขาเขาจะยืนต่อหน้าคนนะก็แสดงว่าเขาเริ่มกล้าและเริ่มคิดต่อ ก็อยากให้ทุกคน ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาชุมชนของเราไปอยู่ให้ตามลำดับขั้นต่อไปถึงขนาดที่ว่า ถ้าคนที่เก่งแล้วก็ถ่ายทอดให้ผู้ที่ด้อยโอกาสนี่คือเป็นหลักการที่พระองค์ท่านสอนให้เรารู้ว่าแบ่งปันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด
อืม อ่า อ่า
คืออยากคืออยากจะทราบว่าชื่อลุงนามสกุลลุงอายุแล้วก็อาชีพเดิมปัจจุบันนี้ลุงทำอะไรเกี่ยวกับฟาร์มนี้บ้างแล้วก็อยากจะทราบว่าเอ่อ รายได้ที่ลุงทำเนี่ย ต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่คะแล้วก็มีครอบครัว มาส่งเสริมอะไรบ้างยังไงคะ
ลุงชื่อสมานผ่านพรม เป็นปราชญ์ชาวบ้าน
อืม
สาขาเกษตรผสมผสานจังหวัดนราธิวาส เอ่อเป็น พื้นเพเป็นคนพื้นถิ่นที่อื่นแต่ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดยะลาแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เอ่อ การในครอบครัวก็มีทั้งหมดมีบุตรอยู่สองคน เอ่อแล้วอยู่ในสถานะที่ครอบครัวพึ่งพาซึ่งกันและกัน เป็นครอบครัวที่เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้เกี่ยงซึ่งกันและกันเป็นครอบครัวที่พึ่งพาเพราะว่าลุงทำหน้าที่เป็นบริบทตรงที่ว่าสร้าง ป้าเป็นผู้ ตามแล้วก็จัดการเรื่องทรัพยากร เอ่อ ต้องใช้คำนี้เพราะอะไรเพราะว่า เรื่องคิดใหม่ทำใหม่เนี่ย วางแนวทางเนี่ยลุงจะคิดทำเลยเพราะว่าแล้วพอทำไปสักพักหนึ่งป้าเขาจะเขาจะทำเองสิ่งเหล่านี้ก็คือเขาเรียกว่าให้มันสอดคล้องกับบริบทครอบครัวทีเนี้ยส่วนบุตรเนี่ยบุตรนี้เขาก็จะมีหน้าที่ช่วยเหลือยามพ่อแม่ที่ ไม่ทัน แล้วก็สิ่งแรกก็คือว่า ครอบครัวเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่พ่อแม่ลูกทำงานทุกคน ไม่มีไม่มีใครละลานหรือเที่ยวเตะ ข้อดีข้อหนึ่งก็คือครอบครัวนี้เนี่ย เป็นครอบครัวที่ ไม่ได้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรไม่ได้มีสถานะมาก่อนนะ
อืม
ไม่ได้มีสถานะไม่มีอะไรมาก่อนนะ ไม่มีใครเชื่อนะ ไม่มีใครเชื่อว่าเรามายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าอะไรก็คือครอบครัวกำลังใจจากครอบครัวครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งที่เสริมแล้วทีนี้ องค์กรต่างๆก็จะเริ่มเข้ามาจนมาได้มาเป็นฐานะปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ ด้านรายได้เนี่ยด้านรายได้นี่ถ้าเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทบางบางวันอาจจะได้เป็นพัน ก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
สภาพตัวของมันเองอย่างเช่นวันนี้ก็เดี๋ยวนี้จะมารับ ต้นขึ้นช่าย มันห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบต้น ต้นละยี่สิบบาท
อืม
มันเท่าไหร่ลูกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ
อืม
แล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมีคนรอจะเอาอยู่แล้วแต่เราไม่ตัดอ่า แล้วส่วนหนึ่งก็ บริบทตรงนี้เนี่ย ป้าแกมีหน้าที่อย่างหนึ่งคือขาย แกนำตลาดเกษตรไอ้นะนำพืชตัวนี้ที่เราปลูกเนี่ยแล้วก็สมาชิกบางบางรายที่เขาไม่จะไม่สามารถขายได้ เราก็ไปขายที่ตลาดเกษตรทุกวันพฤหัส เอ่อ ทุกอย่างในนี้ทำเป็นระบบและมีบัญชีรายรับรายจ่ายถูกต้องตามความเหมาะสมของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขายได้วันนี้กี่บาทรับของคนโน้นมากี่ไม่ได้คิดเป็นเอาเป็นพ่อค้าคนกลาง เขาเรียกว่าขายเอาแค่ส่วนต่าง นี่คือเราทำอาชีพที่ว่าเพื่อพัฒนาและ ช่วยเหลือสังคมจริงๆเพราะโดยปกติ เราไม่ได้เป็นพ่อค้าคนกลางแต่เราเป็นผู้ปลูกเหมือนกันแต่เรานำสินค้าเราไปขาย เขาก็ของเขาเขาก็ได้ราคาตามปกติแต่เราคิดส่วนต่างที่ว่าเฮ้ยสิบบาทสองบาทอ่า ทีนี้ส่วนนี้มันเป็นส่วนบทหลักสากลแต่ถ้าเราไปเพิ่มมูลค่าอันนั้นมันจะเสียหายกับบริบทชุมชนเหมือนกับเขาเรียกลักลอบหรือมามายัดเยียดหรือมา
ค่ะ
แพ็คกิ้งโดยผ่านกระบวนการทำให้เพิ่มเพิ่มเพิ่มรายได้
มัน
นี่คือหลักที่แท้จริงที่ว่า
ได้ชอบ
เออเราทำตรงนี้ รายได้ ก็มาจากสองส่วน สวนปาล์มน้ำมัน หนึ่งส่วน แล้วก็พืชผักหนึ่งส่วน อีกส่วนหนึ่งที่ไม่มีใครเชื่อก็คือ ดินปลูกในนี้เราขายในในในดินปลูกนี้เราขายกิโลละหกบาท เนี่ย มีคนสั่งทีละสิบกระสอบยี่สิบกระสอบก็แสดงว่า เราทำเอ่อการเกษตรที่ค่อนข้างจะเพิ่มเพิ่มรายได้ทุกทางฉะนั้นเอ่อ การที่จะเพิ่มรายได้ที่แท้จริงเนี่ยหนึ่ง จะต้องบันทึกข้อมูลอย่างถูกต้อง
อ๋อ
ต้องทำรายการสินค้าและบัญชีอย่าง ให้ความเหมาะสมเพราะว่าเราจะได้พัฒนาในเรื่องการเช็ค ว่า ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนมันประมาณเท่าไหร่